สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก CNX นะครับวันนี้ครูปิ๊กนะครับพานักเรียนไปเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดยางกวงนะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองนี่เองนะครับไม่ไกลนะครับวัดสวยงามมากน่าอยู่นะครับสะอาดด้วยไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่วัดยางกวงนะครับ ไม่ไกลนะครับในเมืองนี่นะครับอยู่ตรงตลาดก้อมหรือกาดก้อมนี่เองนะครับ นี่นะครับวัดยางกวงนะครับหาง่ายนะครับเพิ่งจะได้รับการปฏิสังขรณ์นะครับวันนี้พานักเรียนนะครับมาเข้าค่ายนะครับดูค้างเข้าวัดนะครับดูนี่นะครับยังมีสิงห์นะครับ สิงห์ขาว2ตัวนะครับ เดินเข้าไปนักท่องเที่ยวกำลังจะมาอ่านนะครับเยอะนะครับนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้สวยนะครับมุมนี้สวยมากเลยเดี๋ยวครูพี่จะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับเดินไปทางโน้นนะครับเป็นวิหารนะครับที่นักเรียนมาเข้าค่ายคุณธรรมนะครับสวยนะครับวัดนี้นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ นี่นะครับหรือด้านหน้าเวลาเข้าประตูวัดมานะครับก็จะเจอเลยนะครับ พ่อขุนเมืองลายนะครับรูปปั้นพ่อขุนเมืองลายนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วมี องค์พระองค์โตเลยนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านหลังนะครับ สง่างามมากนะครับเดี๋ยวครูปิ๊กจะพาไปชมด้านบนนะครับ ตรงพระธาตุนะครับ พอขึ้นมาด้านหน้านะครับตรงนี้สามารถขึ้นมาได้นะครับ ตรงที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่นะครับสวยงามมากนะครับสีทองนะครับ ตอนกลางวันว่าสวยแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนี่ถ้าเกิดว่า เราส่องไฟสปอตไลท์นะครับ กับองค์ ท่านนะครับ น่าจะสวยนะครับ ตอนนี้ถือว่าสวยแล้วนะครับ นี่นะครับ ครูปิ๊กจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ครูปิ๊กจะถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงโน้นแล้วถ่ายออกไปหน้าวัดนะครับอันนี้ครูปิ๊กยืนตรงที่ประดิษฐานของ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะครับ สำหรับองค์เจดีย์นะครับเวลาเข้าประตูวัดมาแล้วก็อยู่ด้านขวานะครับขึ้นมาได้เลยนะครับถอดรองเท้ามานะครับ เป็นสีขาวนะครับสวยงามวันนี้อากาศดีนะครับ มีฉัตรอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มาทักษิณาวัดก็ได้นะครับวนขวานะครับ เหมือนครูปิ๊กที่กำลัง ทำอยู่เนี่ยนะครับ วนขวาไป3รอบนะครับ รอบแรกก็พุทโธรอบที่2ก็ธัมโมนะครับแล้วก็ รอบที่3ก็สังโฆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็พอครบแล้วนะครับเราก็เดินออกทางนี้แล้วก็ไปชมในส่วนอื่นๆต่อนะครับเดี๋ยวครูปิ๊กจะไปถ่ายในส่วนของ วิหารให้นะครับ ครับก่อนขึ้นไป ตรงพระเจดีย์นะครับ ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิหารนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ครูปิ๊กพาเด็กๆมาเข้าค่ายคุณธรรมนะครับ จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับ สามารถมาไหว้พระตรงนี้ได้นะครับ เป็นรูปเดิมนะครับ เป็นองค์เดิมที่ยังอยู่นะครับครูปิ๊กซูมให้ดูนะครับ ก่อนปฏิสังขรณ์นะครับ ก็เป็นองค์เดิมนะครับที่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ มีการสร้างหลังคาสร้างปรับปรุงนะครับ ปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ มาถึงแล้วอย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนนะครับยางกวง Coffee นะครับ coffee รสชาติดีมากเลยนะครับ คนขายก็ใจดีมากเลยนะครับ รสชาติกลมกล่อมเลยนะครับ บรรยากาศน่านั่งมากนะครับถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยนะครับ มาวัดยางกวงแล้วอย่าลืมแวะเข้ามานะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ตรงนี้บริเวณรอบวัดนะครับครูปิ๊กถ่ายให้ดูนะครับ สวยสะอาดนะครับ แล้วก็ใกล้เมืองด้วย ไปมาสะดวกนะครับ เรียนเชิญนะครับ มาทำบุญนะครับ เป็นไงบ้างครับ วัดยางกวง วัดสวย วัดดี วัดดัง วัดหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ ไปไหว้สักการะพระพุทธรูปกันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ